ในกรณีที่ ตัวเครื่องไม่สามารถ หมุน เพื่อดูดสารได้ หรือหมุนแล้วแต่ตัวกระบอกสูบตีกลับมาที่เดิม อันดับแรกครับให้เปิด ตัวล็อกด้านหลัง เสร็จแล้วให้ถอดฝาหลัง ในฝาหลังจะมีตัว เครื่องมืออยู่ชิ้นหนึ่งตัวนี้ครับ จากนั้นให้ใช้บริเวณด้านที่เป็นวงกลม ใส่เข้าไปที่บริเวณด้านข้อต่อของสายยาง แต่ต้องนำสายยางออกก่อน เสร็จแล้วหมุนเลยครับ หมุนเพื่อนำตัว วาล์วตัวนี้ออกมา แต่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะด้านในจะมีเป็น แท่งพลาสติก สี่เหลี่ยม เอ้ย ที่เป็นพลาสติกวงกลมอยู่ เนี่ยครับ สาเหตุก็คือสาเหตุที่ตัวลูกสูบไม่สามารถ ขยับได้ เพราะว่าในบางครั้งเวลาใช้งานไปตัวสารเคมีหรือสิ่งสกปรกครับ มันเข้าไปอุดตันอยู่ในบริเวณ ในตัวข้างใน ตัวตัวกระบอกตัวนี้ ซึ่งข้างในมันจะมีเป็นลูกแก้วอยู่คอยทำหน้าที่เป็น เป็นเหมือนสุญญากาศนะครับ บางทีถ้าเกิดมันติดก็คือข้างในมันจะเป็นสุญญากาศ มันเลยไม่สามารถที่จะหมุนไตเตสารได้ ให้ ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็น เป็นไม้จิ้มฟันหรือเป็น อะไรที่มันไม่ได้แหลมมากครับ ทิ่มเข้าไปใน เนี่ยครับ ทิ่มเพื่อให้ตัวลูกแก้วเขาคืนตัว เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าปกติ จะมีเสียงอยู่ ถ้าเกิดขยับแล้วมีเสียงก็คือแสดงว่าโอเคลูกแก้วปกติสามารถให้ตัวได้ไม่ได้ค้าง อ่าถ้าเกิดว่าแก้ไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือประกอบเข้าที่เดิมได้เลยครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ ตัวเครื่องก็สามารถที่จะ ดูดจ่ายสารได้ตามปกติ ตัวลูกสูบข้างในก็จะไม่ติดแล้ว